โอเคครับ ตอนนี้ถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เหยื่อที่ผม สั่งมาจากจีนนะ เป็นเหยื่อ หน้าตาเหมือนป๊อปอะครับ ตัวเล็กๆนะครับ นี่ผมจัดการเปลี่ยนตัวเบ็ดมาเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวมาลอง test กระสูบดูครับว่าเหยื่อราคาหลักสิบแบบเนี้ย ปลามันจะกัดดีไหมครับไปเดี๋ยวเราไป test เหยื่อไปพร้อมๆกันเลยครับไป เช้าๆบรรยากาศดีจัดเลยครับ เดี๋ยวผมลองตีตรงพวกแนวใต้สะพานดูครับ น่ามีตัวครับ พวกเสาสะพานแบบนี้ครับ อุ้ยมีกัดมีกัดมีกัด โอ้ มีขึ้นมาฉวยนะครับ ไซส์ดีด้วย โอ้กัดไม่โดนครับ โอ้ย โหไม่ติดเว้ย โดนแล้วครับนะครับ โดนแล้วครับ นะครับ โดนแล้วครับนะครับ โอ้โห งานจีนจะหมานนะครับ <laughs> เป็นกระสูบไซส์ห้าวนะครับ โหดูดเข้าไปเต็มปากเลยครับ ใช้ได้ใช้ได้ โห ดูดเต็มปากเลยครับนี่ครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ โดนสองแง่งเลยแบบนี้หลุดยากครับ โอเคเดี๋ยวค่อยๆยกปลาก่อนครับ เนี่ยครับ กระสูบ ไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ไซส์ประมาณนี้ก็น่าตกแล้วครับนะครับ กับคลองดำเนินสะดวกนะครับวันนี้ผม นะครับซื้องานเหยื่อจีนนะครับมาลอง test ดูนะครับ นี่ครับ เป็นเหยื่อ มันเลื้อยนะครับต้องเรียกว่า pencil นะครับตอนแรกคิดว่าเป็นป๊อปนะ แล้วพอมาใช้จริงมันเลื้อยๆนะครับแบบนี้เรียกว่า pencil ครับนะครับ เหยื่อ pencil งานจีนนะครับ รูปร่างแบบธรรมดามากนะครับนี่ผมซื้อมาผมเปลี่ยนตัวเบ็ดเลยนะ ก็ใช้เป็นตัวเบ็ดแบบแข็งขึ้นนะครับ คมขึ้นแล้วก็แข็งขึ้นนะครับ นี่เลยครับผลงานครับนะครับ เพนซิลราคาหลัก10 บาทนะครับจาก งานจีนนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะถ้าถือว่ากัดก็ถือว่าผ่านนะครับนี่ครับ ใช้ได้เลยโอเคเดี๋ยวตามหาตัวต่อไปดูครับไป จะลุยกันต่อครับ เฮ้ยมีตัวเว้ยมีตัวเว้ย มีตัวอยู่ตรงชายผักตบครับ นี่ ยังไง อยู่ตรงชายผักตบครับ ฉวยปุ๊บวัดเลย เป็นกระสูบเล็กครับ นี่ครับ กัดเพนซิลงานจีนเอาลงน้ำไปแล้วเอาไปปลดออโต้ซะงั้น โอเค โดนแล้วอีกตัวแล้วนี่ เป็นไง นี่ กัดดีซะงั้น นี่ครับ เป็น กระสูบเล็กนะ เดี๋ยวผมปล่อยลงตรงนี้ดีกว่าไป นะครับกระสูบเล็กกับเหยื่องานจีนนะครับเพนซิลงานจีนไป ผ่านนะแบบนี้ถือว่าน่าใช้ครับ ก็เป็น เหยื่องานจีนที่แบบราคาถูกแล้วก็ใช้ได้ผลดีนะผมกล้าพูดได้เต็มปากเลย เนี่ยครับโดนอีกแล้วครับ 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 อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่ โอ้โห ฝูงเดียวกันเลยครับ โอ้ใช้ได้เลยครับ เหยื่อตัวนี้นี่ต้องบอกเลยว่าใช้ได้เลยครับ กระสูบกัดดีนะครับไปติดสายเชือกอะไรมาวะเนี่ย โอ้ตายห่าแล้ว โอเคเดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ เพนซิลงานจีนนะครับ นี่นะครับ กระสูบน้อยคลองดำเนินนะครับ กับเหยื่องานนะครับ เพนซิลงานจีนนะครับ กัดดีซะด้วยโอเคเดี๋ยวปล่อยกันครับ เดี๋ยวผมปล่อยลงตรงนี้อ่ะ นะครับเคาะริมกำแพงนะครับ โอ้โห กัดไม่โดนกัดไม่โดน นี่อยู่ข้างหน้านี่ อุ้ยเหยื่อดีนะเนี่ย เหยื่อหมานะครับเนี่ย นี่โดนแล้วเนี่ยเห็นไหม โอ้ อันนี้กระสูบจุดครับ โอ้ตัวนี้ไซส์สวยเลย โอ้หลุดพอดีเลย โอ้ กัดดีนะเนี่ย นี่ครับ เหยื่องานจีนนะครับ เฮ้ยกัดดีเฉย ใช้ได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวปล่อยปลากันครับ โอเคครับปลาเดี๋ยวตีกันต่อครับ กัดเลยครับแหม ไม่ติดครับ กระสูบนะครับ นี่โดนแล้ว เป็นกระสูบจุดนะครับ ยิงดินยิงเกี่ยวเอาดิ ตัวเบ็ดคมด้วย นี่ครับ กระสูบน้อยกับไอ้เพนซิลงานจีน มันหมานเลย เดี๋ยวค่อยๆปลดก่อน โอ้ย โอ้ ตัวนี้มันเล็กไปครับ ปล่อยครับไป โดนอีกแล้ว กระสูบน้อยครับ เป็นไง เฮ้ยเหยื่อนี่หมานะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป เหยื่อราคาไม่กี่บาทแต่แบบโอ้ปลากัดดีได้ขนาดนี้ สุดยอดแล้ว เพนซิลงานจีนนะครับ นี่ครับปล่อยครับนี่เล็กไป ลวงไปแล้ว กัดไม่โดน กระสูบน้อยครับ นี่ไง นี่ไง กระสูบน้อย ดูดเพนซิลเข้าไปเต็มๆเลย นี่ครับ โอเค เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ โอ้ ดูดเข้าไปอย่างนี้ หลุดยากครับ โอเค ปลดเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ปล่อยครับผมไป ครับ ก็ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมต้องกลับกันก่อนนะครับ เดี๋ยวย้ายหมายก่อน เดี๋ยวไปตีปลาช่อนละ ก็จบไปนะครับสำหรับการ test เหยื่อนะครับ เป็นเพนซิลงานจีนนะครับ นี่เลยครับ กัดดีนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ราคาไม่น่าเกิน 40 บาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ต่อตัวครับ นี่เลยครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ กับเพนซิลงานจีนตัวนี้นะครับ หมานครับ โอเค เดี๋ยวปิดคลิปกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผม ไปหาตีปลาช่อนกันนะพลก่อน โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาเหยื่ออะไรมา test ก็กดติดตามไว้นะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ